สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีพัสดุมา แล้วก็คือว่าเป็นพัสดุที่รอคอยมาเนิ่นนาน อันนี้คือความจริงคือเรื่องนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ คือเราไม่รู้เลยว่าเขาเปิดพรีมาก่อนแบบ เรามารู้วันสุดท้ายเลยที่เขากำลังจะปิดพรีคือวันที่ 20 กรกฎาคมแล้วคือเราตัดสินใจประมาณครึ่งชั่วโมงได้ว่าแบบจะซื้อหรือไม่ซื้อดี เพราะว่าราคามันค่อนข้างแรงแล้วเงินเราแบบ แทบจะไม่มีแล้วทุกคน <laughs> คือเงินเราจะหมดแล้วไง เราก็เลยแบบเอาไงดีวะ แต่ว่าปกมันสวยนะ สรุปคือเราก็โดนตกพอปก เดี๋ยวเราไปแกะเลยก็แล้วกันเนาะ คือถ้าสั่งกับสำนักพิมพ์เนาะ น่าจะได้กันครบหมดละ อันนี้คือเราสั่งกับร้านพีใน Shopee นะคะ เพราะว่าเราจะเอา โค้ด ก็ถ้าสั่งกับสำนักพิมพ์นะคะ เขาจะเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งเนาะ จะเป็นกล่องสีม่วงๆของสำนักพิมพ์ ทาแดม เยโป อย่างแรกที่เราเปิดออกมานะ <laughs> ติดแป๊บนึงนะ ขอเคลื่อนย้ายของแป๊บ ก็อันนี้ก็จะเป็น ก็บอกโปสเตอร์เนาะ เราไม่รู้ว่าของสำนักพิมพ์เขาเป็นกระบอกแบบไหนอะ แต่ว่าอันเนี้ยร้านพีเขาใส่มาให้อะ หวังว่าน้องจะปลอดภัยนะคะ ก็เอาไปใส่ไว้กับปรมาจารย์ก็ได้มั้ง อุ๊ย หนามาก หนามากจริงๆทุกคน ดูดิ หนาเวอร์เวอร์ ไม่เป็นไรเนาะ เขาบอกว่าบล็อกคัดยาก รู้ป่ะทุกคนเราลืมอะไร อย่าลืมนะ <laughs> แต่ว่าความจริงคือเราก็ฉีดตอนรับของแล้วแหละ แต่เพื่อความปลอดภัย อันนี้น่าจะเป็นของแถมเนาะ คือเรารอคอยมันเนิ่นนานมากทุกคน <coughs> คือแบบรอคอยทุกวัน นั่นก็คือเรื่อง อะไรเนี่ย น้องนกอ้วนของเรานั่นเองค่ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่า เท่าที่ดูก็กริบอยู่นะ เราไม่ได้แบบต้องการกริบมากอะคือบล็อกทำมืออะไรพวกเนี้ยคือมันแบบ ก็เข้าใจเนาะ นี่นะคะบล็อกนกอ้วน คือวันนี้ขออนุญาตไม่แกะซีลเนาะ <laughs> เพราะว่าเราแบบยังไม่อ่านไง คือเราก็เลยยังไม่แกะซีล อันนี้จะเป็นบล็อกข้างนอกนะ เรื่องใครว่าข้าแกล้งอ้วนฮึ นายเอกของเราเป็นนกนะคะ นกเชื่อนะ นกเฟิงหวงหรือสักอย่าง แล้วก็พระเอกของเราเป็นมหาเทพ เรื่องนี้คือแบบนุ่มฟูมากทุกคน ใครที่ชอบแนวน่ารักกรุบกริบ น้อง น้องอ้วนกรุบกริบนี่ซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ โปสเตอร์ให้ดูเนาะ คือเราไม่รู้ว่าแบบสำนักพิมพ์เขาน่าจะมีกระบอกโปสเตอร์ใส่ให้ป่ะ ใช่ <coughs> นี่นะคะจะเป็นภาพโปสเตอร์ปก ทุกคนดูดิ แต่เราไม่แน่ใจว่าไหนเล่มหนึ่งเล่มสองนะ เดี๋ยวให้ดูทีรูป โอ้ย อันนี้คือ รูปปกนะคะ เนี่ยเราโดนตกเพราะปกอันนี้เลย อันต่อไป เนี่ยทุกคน ใครโดน ไม่โดนตกไม่ได้แล้วนะ แล้วก็รูปนี้อีกหนึ่งรูป คือแบบ พระเอกกับนางเอกของเราน่ารักมาก แล้วปกก็สวยมาก อันนี้คือปกนะ แล้วก็อันนี้คือรูปบล็อก โปสเตอร์เขาก็ดีอยู่นะ เนียนอยู่ เนียนแหละ แต่ว่าความจริงคือเราได้โปสเตอร์มาเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยู่ดี ก็อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ จะมีของแถมจาก สำนักพิมพ์ แล้วก็ของแถมจากร้านพีเนาะ อันนี้น่าจะเป็นของแถมจากร้านพี เป็นโปส ทำไมเราโง่อย่างนี้วะ คือนี่ดิ นี่ คือการ์ดใสนะทุกคน ก็อันนี้คือสติกเกอร์นกครอบครัวนกอ้วนที่เราสั่งแยกมา ก็คือเสียค่าสติกเกอร์แยกอีก คือที่เราสั่งร้านพีมาเราจะไม่ได้ที่คั่นพี่หลามเนาะสองอันไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่คั่นก็เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้ว จะเอามาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คือความจริงคือเราก็ไม่ได้คิดจะขายหรือว่าอะไรอยู่แล้วไง เราก็เลยแบบไม่ได้ซี ทุกคนคือของแถมมันเยอะมากจริง นี่อันนี้คือโปสการ์ดของร้านที่เขาแถมมาให้ เป็นใครก็น่าจะเดาออกเนาะ <laughs> หลานจ้านกับเวยอิงเนี่ยน่ารักดี ก็เรามาถึงของแถมในเรื่องเนาะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นที่คั่น คือที่เราเงียบไปคือเราไม่รู้จะพากอะไรนะทุกคน <laughs> คือมันน่ารักจริงๆ นี่ แล้วก็นี่ เดี๋ยวกลับด้านให้ดู ตัวนี้คือมหาเทพนะคะ อันนี้คือน้องของเรา <laughs> แล้วก็มีนกตัวอื่นๆที่แบบ คือนกแต่ละตัวคือกวนนะจริงๆ คือกวนมาก นายเอกของเราก็ค่อนข้างที่จะกวนเหมือนกัน เราไปอ่านแบบ ไปอ่าน เขาเรียกว่าอ่าน ทดลองอ่านอะอันนี้เป็นการ์ดใสแผ่นเบลเลอร์เลยทุกคน หนามาก อันนี้เป็นมหาเทพของเรานะคะ ขอโทษในความแสงไฟสว่างเจิดจ้า เราถ่ายกลางคืนแล้วทุกคนแสงมันจะเข้าก็ไม่แปลก นี่อันนี้นายเอก นายเอกของเราจะมีอดีตชาติด้วยเนาะ ก่อนที่จะมาเป็นนกเนี่ย ถึงน้องจะนกแต่ว่าน้องไม่นกนะจ๊ะ น้องเป็นนก งงไหม เราก็งงกับคำพูดตัวเองเหมือนกัน อันนี้เป็นโปสการ์ด เขาโฟกัสไหมอะ คือมันสวยจริงๆทุกคน ถ้าใครที่ยังไม่ตำ อันนี้คือไม่ได้ยุยงปลุกปั่นหรือยุยงส่งเสริม <laughs> คือมันน่ารักจริงๆ ถ้าใครอยากเก็บแนวนุ่มนิ่มนุ่มหนิบ ก็ไปตำ แค่นั้นเอง แต่ว่าราคาบอกก็ค่อนข้างแรงนิดนึง แรงมากเลยแหละ นี่น่ารัก ก็ของแถมของเราหมดแล้ว แต่ว่าของแถมเยอะนะเรื่องเนี้ย ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ เฮ้ย เหนื่อยมาก ขอโทษนะคะที่ไม่ได้แกะซีลเล่มให้ทุกคนดูเนาะ ขอโทษจริงๆ เพราะว่า คือเรายังไม่ได้อ่านเราก็เลยคิดว่าน่าจะไม่แกะ เพราะว่าแกะออกมาแล้วคือเราก็ไม่รู้จะเอาหนังสือไปไว้ไงไหนไง เอาใส่บล็อกไว้มันก็แบบ ลุงลังอะ โอเค ก็ฝากกด <laughs> ติดตามเราถ้าชอบคลิปเราแล้วก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ ว่าแบบอยากให้ทำรีวิวเรื่องอะไรอยากให้ทำ unbox เรื่องอะไร หรือว่าอยากให้เล่านิยายวายเรื่องอะไร สามารถพูดคุยกับเราได้ หรือว่าอยากสอบถามราคาเพิ่มเติม อยากสอบถามนู่นสอบถามนี่เกี่ยวกับเรื่องหรือว่าอะไรเงี้ย คือสามารถถามเรามาได้เลย เราแบบมีเวลาว่างตอบตลอดเวลาให้ทุกคนเลยช่วงนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ